สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel app tarot วันนี้ขออนุญาตเรียกตัวเองว่าพี่แอปนะคะ พี่แอปขอขอบคุณทุกๆคนที่กดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และทุกๆคอมเมนต์ที่เป็นกำลังใจให้พี่แอปนะคะ ขอขอบคุณจากหัวใจจริงๆค่ะ วันนี้พี่แอปจะมาทำ pick a card ในหัวข้อที่ว่า ข่าวดีเรื่องความรักเร็วๆนี้ ข่าวดีเรื่องความรักเร็วๆนี้ จะมีไพ่ให้เลือกทั้งหมดสามกองนะคะ ไพ่กองที่หนึ่ง ไพ่กองที่สอง ไพ่กองที่สาม ให้เลือกไพ่กองที่ตรงใจมากที่สุด ถูกใจมากที่สุด ถ้าเลือกได้แล้ว เราไปฟังคำพยากรณ์กันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ สำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะ pick a card ในหัวข้อที่ว่า ข่าวดีเรื่องความรักเร็วๆนี้ ข่าวดีเรื่องความรักเร็วๆนี้ เรามาดูกันนะคะ ว่าคุณจะมีข่าวดีเรื่องความรักอะไรบ้าง มารับชมรับฟังกันนะคะ ไพ่เจ็ดถ้วย The Death สองไม้เท้า King of Cups และ The Sun นะคะ ข่าวดีเรื่องความรักที่คุณจะได้รับเร็วๆนี้นะคะ คนที่คุณรอคอยคำตอบ หรือว่าคนที่คุณรอด้วยนะคะ ที่ยังไม่ได้ติดต่อกลับมา หรือว่าเขาหรือเธอคนนั้นอาจจะเป็นรักทางไกล คนที่อยู่ไกลอาจจะเป็นชาวต่างชาติ ต่างถิ่นต่างแดน หรือว่าเป็นคนรักที่ไปทำงานไกล จากคุณนะคะ อาจจะไปอยู่คนละต่างจังหวัด คนละแผนก คนละสถานที่ หรือเขามีเหตุจำเป็นต้องโยกย้ายนะคะ ทำให้ต้องไกลกัน หรือว่าขาดการติดต่อไป และคุณก็กระวนกระวายนะคะ รอคอยว่าเมื่อไหร่เขาหรือเธอคนนั้นจะติดต่อกลับมา เขาหรือเธอคนนั้นสบายดีไหม และมีความรู้สึกอย่างไรคิดถึงคุณบ้างไหมนะคะ คุณได้แต่มองแอบส่องหรือว่าหาช่องทางที่จะติดต่อได้แค่ทางสื่ออินเทอร์เน็ตเท่านั้นนะคะ มีไพ่สองไม้เท้าเห็นไหมคะ เขากำลังแอบมองแอบส่อง หรือว่ากำลัง สื่อสารกันผ่านสื่อโซเชียลนะคะ และเขาหรือเธอคนนั้นคุณก็มีความรักนะคะ มีความรู้สึกอยากจะใช้ชีวิตคู่ อยากจะกลับมาให้สดใสเหมือน The Sun นะคะ หลังจากที่ต้องรอคอยคำตอบ หรือเฝ้ารอเมื่อไหร่ว่าเขาหรือเธอคนนั้นจะกลับมานะคะ ณ เวลานี้เร็วๆนี้เขาหรือเธอคนนั้นนะคะ ที่คุณ รอคอยคำตอบ หรือว่ารอคอยว่าเขาจะติดต่อกลับมา เขาจะติดต่อกลับมาหาคุณเร็วๆนี้นะคะ อาจจะเป็นการติดต่อมาทางสื่อโซเชียลมีเดีย หรือว่า เดินทางมาหาก็ได้นะคะ เป็นไปได้ทั้งสองช่องทาง และจะกลับเข้ามาใช้ชีวิต หรือว่าได้เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เต็มไปด้วยความสดใส และเต็มไปด้วยความเห็นอกเห็นใจ และเต็มไปด้วยความเข้าใจซึ่งกันและกัน หลังจากที่ต้องห่างหายกันมานานนะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคำแนะนำเพิ่มเติมจากไพ่นางฟ้ากันนะคะ ว่าจะมีอะไรมอบให้บ้าง Mint of Honey และ Massage in the Bottom นะคะ Mint of Honey Massage in the Bottom นะคะ เขาหรือเธอคนนั้นที่คุณรอคอยนะคะ จะติดต่อกลับเข้ามาหาคุณนะคะ เหมือนกับมาเติมความหวาน เติมความสดชื่นให้กับชีวิตคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ หรือจะได้กลับเข้ามาเจอกันนะคะ อาจจะอยู่ในระหว่างการเดินทางก็ได้ อย่างไรก็ขอให้คุณเตรียมตัวเตรียมใจ รับข่าวดี รับการติดต่อดีๆ ขอแสดงความยินดีกับคุณที่จะได้รับการติดต่อกลับมาจากเขาหรือเธอคนนั้นนะคะ และบางทีเขาหรือเธอคนนั้นอาจจะเดินทางเข้ามาหาคุณเร็วๆนี้ก็ได้นะคะการติดต่อกลับมาจากเขาหรือเธอคนนั้นนะคะ รู้สึกว่าทำให้หัวใจของคุณนะคะ เบิกบานแล้วก็อิ่มเอิบ เต็มไปด้วยความรักนะคะ ตัวพองร่องรอย เต็มไปด้วยความสุขค่ะ เขาหรือเธอคนนั้นที่คุณคิดถึงนะคะ เป็นคนที่สามารถปกป้องดูแลคุณ แล้วก็ให้ความอบอุ่นกับคุณได้เสมอตลอดเวลานะคะ ถึงแม้จะห่างไกลกัน แต่คุณรับรู้ได้ถึงความห่วงใยความอบอุ่นที่เขาหรือเธอคนนั้นมีมอบให้นะคะ และในเวลาและในเวลาใกล้ๆนี้เขาหรือเธอคนนั้นจะติดต่อกลับเข้ามาหาคุณนะคะ และอาจจะเดินทางเข้ามาหาคุณด้วยก็ได้ค่ะ ขอให้คุณโชคดีและมีความสุขกับข่าวดีเรื่องความรักนะคะ เรามาฟังกันนะคะ ว่าข้อความหรือสิ่งที่อยู่ในใจของเขาหรือคุณหรือเธอคนนั้นจะสื่อถึงกันอย่างไรบ้างคิดถึงฉันหรือผมเหมือนที่ผมหรือฉันคิดถึงหรือเปล่า รักทางไกล อาจจะเป็นเพราะว่าคุณกับเขาหรือเธอคนนั้นนะคะ อยู่ห่างไกลกัน หรือว่าอยู่ในช่วงระยะเวลาศึกษาดูใจกันทำให้ความรักความสัมพันธ์นะคะ เป็นแบบรักทางไกล ส่องคุณดูทางโซเชียล คุณกับเขาหรือเธอคนนั้นนะคะ ได้แต่ส่องกันหรือว่ามองกัน หรือว่าติดต่อกันทางสื่อโซเชียลนะคะ อาจจะติดขัดด้วยปัญหาของระยะทาง หรือว่าความไม่พร้อมของหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง แต่นับแต่ ในเร็วๆนี้คุณจะได้ รับข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องความรักนะคะ เขาหรือเธอคนนั้นจะติดต่อกลับมา หรือว่าจะเดินทางเข้ามาหาคุณนะคะ และจะโทรหาให้เร็วที่สุด เตรียมเปิดโทรศัพท์รอได้เลยนะคะ เขาหรือเธอคนนั้นจะแชทมา จะส่งข้อความมา หรือว่าจะไลน์มา หรือว่าโพสต์ทาง Facebook Instagram นะคะ ว่าจะกลับเข้ามาหาคุณ หรือว่าส่งข่าวว่าเขาหรือเธอคนนั้น เป็นอย่างไรบ้าง และถามไถ่สารทุกข์สุขดิบเกี่ยวกับคุณนะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ขอให้คุณเตรียมรับข่าวดีที่จะเข้ามาเร็วๆนี้ในเรื่องของความรักนะคะ ขอให้คุณโชคดีค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่แอฟด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะ pick a card ในหัวข้อที่ว่า ข่าวดีเรื่องความรักเร็วๆนี้ ข่าวดีเรื่องความรักเร็วๆนี้ เรามาดูกันนะคะ ว่าข่าวดีเรื่องความรักของคุณ จะเป็นข่าวดีเรื่องอะไรและมีรายละเอียดอย่างไร เรามาดูกันนะคะ ไพ่สามดาบ The Devil Page of Wands หกถ้วย และ The Lover นะคะ ข่าวดีเรื่องความรักของคุณนะคะ จะเป็นคนที่คุณเคยทำให้เขาคนนั้น เจ็บปวดหรือว่า move on มาจากเขาหรือเธอคนนั้น หรือว่าเขาหรือเธอคนนั้นเป็นคนทำความเจ็บปวด หรือว่าสร้างอดีตที่ไม่น่าจดจำในเรื่องของความรักให้กับคุณนะคะ และเขาคนนั้นหรือคุณอาจจะมีการ ปกปิดหรือว่าปิดบังซ่อนเร้นความจริงที่มีต่อกันนะคะ อาจจะเป็นการเจอกันหรือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่แต่มีความเจ็บปวดและความหลอกลวงให้กันนะคะ และหลังจากนั้นก็มีการแยกทางกันหรือว่าเลิกลากัน หรือว่าจบกันลงด้วยความไม่เข้าใจกันนะคะ แต่ณระยะเวลานี้เร็วๆนี้เขาหรือเธอคนนั้นนะคะ จะติดต่อกลับเข้ามาหาคุณนะคะ จะย้อนเดินทางกลับเข้ามาหาคุณนะคะ จะเป็นคนเก่า คนเคยคุยแฟนเก่า หรือว่าอดีตคนที่เคย move on หรืออดีตคนที่เคยทำเจ็บช้ำน้ำใจ หรือว่าคนที่เคยทำความผิด หรือว่าเข้าใจผิดซึ่งกันและกันนะคะ เขาหรือเธอคนนั้นจะเดินทางเข้ามาหาคุณนะคะ Page of Wands และมาปรับความเข้าใจกับคุณนะคะ อาจจะเป็นการส่งข้อความโทรศัพท์ขอโทษ หรือว่าเขียนจะ เขียนไลน์เขียน Facebook ว่าขอโทษสิ่งที่ทำไป หรือว่า อธิบายว่าเหตุการณ์ที่ผ่านมาเป็นอย่างไรและทำไมถึงเกิดการเข้าใจผิด มีการปรับความเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ และสิ่งที่ดีที่สุดคือการให้อภัยซึ่งกันและกันนะคะ ถ้ามีการให้อภัยซึ่งกันและกัน ความรักหรือความเข้าใจอันนั้นก็จะกลับมาสมบูรณ์แบบ ความอาฆาตแค้น หรือว่าความรู้สึกในด้านลบที่มีต่อเขาหรือเธอคนนั้นก็จะหมดลงและผ่อนคลาย และจิตใจก็เป็นสงบมากขึ้นค่ะ ข่าวดีที่คุณจะได้รับเร็วๆนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาฟังคำแนะนำเพิ่มเติมจากไพ่ออราเคิลกันนะคะ ไพ่ออราเคิลนะบอกว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะ ความเข้าใจผิด หรือการที่ต้องแยกทางกันเลิกลากัน หรือมีเรื่องขัดใจกัน มีเหตุให้ต้องทะเลาะกัน อาจจะเป็นเพราะต่างคนต่างสร้างกำแพงกั้นไว้นะคะ ทำให้มองไม่เห็นปัญหาซึ่งกันและกัน ทำให้มีความเป็นอีโก้ หรือว่ามีความต้องใช้ความพยายามในการที่จะมาปรับความเข้าใจ ชี้แจงเหตุผลต่างๆ แต่ว่าต่างคนก็ต่างอยู่คนละด้านนะคะ ทำให้การสื่อสารหรือว่าการอธิบายนั้นมีการขัดใจ มีการเลิกรากัน หรือว่าแยกทางกัน ซึ่งนับจากนี้ต่อไปนะคะ เขาหรือเธอคนนั้นจะติดต่อกลับเข้ามาหาคุณนะคะ และจะมาช่วยกันจับมือแก้ไขปัญหาหรืออธิบายปัญหาที่เกิดขึ้น หรือว่าความเข้าใจผิดนั้นคลี่คลายลงไปในทางที่ดีนะคะ ขอให้คุณโชคดี เตรียมรับข่าวดีที่จะมีการปรับความเข้าใจ หรือมีการย้อนกลับเข้ามาคุย หรือมีการย้อนกลับเข้ามาคืนดีกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ และไพ่นางฟ้าบอกว่า New Life นะคะ หมายถึงว่าจะมีชีวิตใหม่ที่มีความเข้าใจกันมากขึ้น มีความเห็นอกเห็นใจกันมากขึ้น สิ่งที่เป็นอคติ หรือสิ่งที่เป็นด้านลบก็จะหมดลงไปนะคะ เมื่อเขาหรือเธอคนนั้นติดต่อกลับเข้ามาอธิบายหรือว่าชี้แจง หรือว่าเริ่มใหม่กับคุณนะคะ Soulmate เพราะว่าเขาหรือเธอคนนั้นอาจจะคิดว่าคุณเป็น soulmate ถ้าเป็นคู่รักกันนะคะ ขาดคุณไม่ได้ ทิ้งคุณไม่ได้ และไม่เคยคิดที่จะเสียคุณไป ดังนั้นเขาหรือเธอคนนั้นจึงย้อนกลับเข้ามาหาคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูข้อความที่เขาหรือเธอคนนั้นอยากจะสื่อสารบอกกับคุณ หรือว่าคุณอยากจะสื่อสารบอกกับเขานะคะ เรามารับชมรับฟังกันเลยนะคะ หยุดคิดถึงคุณไม่ได้ เขาหรือเธอคนนั้นหรือคุณยังมีความรู้สึกในใจต่อกันและกันนะคะ หยุดคิดถึงกันไม่ได้ คิดถึงทุกช่วงเวลาที่มีโอกาสได้คิดถึงนะคะ และจะกลับมาเพื่อคุณเขาหรือเธอคนนั้นนะคะ จะหาช่องทางติดต่อกลับเข้ามาหาคุณนะคะ อาจจะเป็น Facebook อินเทอร์เน็ต โทรศัพท์ ไลน์ก็ได้นะคะ หรือว่าเดินทางมา และเขาหรือเธอคนนั้นขอเริ่มใหม่อีกสักครั้ง เพื่อที่จะเดินทางมา หรือว่าติดต่อกลับมา จะหวนกลับเข้ามาคืนดีกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอให้คุณเตรียมตัวเตรียมใจรอเลยค่ะ และเขาหรือคนนั้นหวังว่าคุณจะยกโทษให้นะคะ การให้อภัยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ถ้ามีการยกโทษให้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กเรื่องใหญ่ มันก็จะกลายเป็นเรื่องที่ดีทั้งนั้นค่ะ การให้อภัยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด แต่บางครั้งก็ทำได้ยากนะคะ แต่เมื่อเขาหรือเธอคนนั้นย้อนกลับเข้ามาแล้ว และขอเริ่มใหม่กับคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ เขากลับมาเพื่อคุณ และ เขาก็ขอเริ่มใหม่อีกครั้งนึงนะคะ ขอให้คุณโชคดีและมีความสุขเตรียมรับข่าวดีจากเขาหรือเธอคนนั้นที่จะย้อนกลับเข้ามานะคะ และเตรียมตัวเปิดโทรศัพท์ หรือว่าเตรียมตัวรับข้อความ Message Facebook หรือว่า Instagram ได้เลยนะคะ ขอให้คุณโชคดีค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่แอฟด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่สามนะคะ pick a card ในหัวข้อที่ว่า ข่าวดีเรื่องความรักของคุณเร็วๆนี้ ข่าวดีเรื่องความรักของคุณเร็วๆนี้ เรามาดูกันนะคะ ว่าข่าวดีเรื่องความรักของคุณจะเป็นข่าวดีเรื่องอะไร และจะมีรายละเอียดอย่างไรบ้าง เรามารับชมรับฟังกันนะคะ ไพ่ The Moon สิบไม้เท้า สองเหรียญ Strength และ Wheel of Fortune นะคะ สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณณปัจจุบันนะคะ ต้องใช้ความอดทนและความเข้มแข็งนะคะ ในการ รับกับสภาพความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ ความสัมพันธ์ที่คลุมเครือ เขาหรือเธอคนนั้นนะคะ ให้ความสัมพันธ์ ให้ความชัดเจนกับคุณได้ แต่มันเป็นความสัมพันธ์กับความชัดเจนที่ยังไม่มีความหวังนะคะ เป็นความรักที่มีความ หวังแต่ไม่มีความชัดเจนนะคะ เป็นการผูกมั่นยึดติดหรือว่ายังเลิกรากันไม่ได้นะคะ คุณกับเขาหรือเธอคนนั้นก็มีความรู้สึกดีๆต่อกัน ยังไม่สามารถจะแยกจากกันหรือว่าตัดขาดออกจากกันได้นะคะ ต้องใช้ความอดทนและความพยายามในการประคับประคองความรักความสัมพันธ์ทั้งคู่นะคะ Strength สิบไม้เท้านะคะ เพื่อให้ความรักความสัมพันธ์นะคะ มีโอกาสที่จะปรับเปลี่ยนเป็นแสงสว่าง หรือว่าได้ใช้ชีวิตคู่ร่วมกันนะคะ คุณได้แต่รอคอยแล้วก็หวังว่าจะได้ยินข่าวจากเขาหรือเธอคนนั้นนะคะ แต่ณเวลานี้นะคะ วงล้อแห่งความโชคดี The Wheel of Fortune นะคะ หรือว่าวงล้อแห่งความปรับเปลี่ยนหมุนเปลี่ยนนะคะ คุณจะได้รับ การติดต่อกลับมา หรือว่าการแจ้งข่าวกลับมา หรือว่าการกระทำของเขาที่แสดงให้รู้ว่าความชัดเจนจะเริ่มมีขึ้น ในเร็วๆนี้นะคะ เขาจะแสดงสถานะหรือว่าแสดงความรู้สึกรับผิดชอบ หรือว่าแสดงให้เห็นว่าเขามีความเข้มแข็งพอนะคะ ที่จะประคับประคองชีวิตคู่ หรือว่าประคับประคองความรักให้มันมีความชัดเจนมากขึ้น แล้วก็ ช่วยกันประคับประคอง แล้วก็ช่วยกัน ทำให้มันทุกอย่างเป็นจริงได้ในอนาคตนะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ เนื่องจากความไม่ชัดเจน มันจะกลายเป็นความชัดเจนในเร็วๆนี้ และข่าวดีที่คุณจะได้รับคือความชัดเจนจะมีมากขึ้น และคุณจะมีความสุขมากขึ้น ขอให้คุณโชคดีและมีความสุขนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังคำแนะนำเพิ่มเติมจากไพ่ออราเคิลกันนะคะ ว่าจะมีมอบให้อย่างไรบ้าง เรามาดูกันนะคะ Happy Happy ไพ่ออราเคิลขึ้นคำว่า Happy Happy นะคะ ต่อจากนี้ไปคุณจะได้พบกับความสุขนะคะ ความรักความสัมพันธ์มีความชัดเจนมากขึ้นค่ะ Here and now ที่นี่และเวลานี้คุณจะได้คุณจะได้เจอ ความรักความสัมพันธ์ที่มีความสุข และ มองเห็นอนาคตข้างหน้าอันสดใสค่ะ ขอแสดงความยินดีนะคะ และ และเราจะมาฟังคำแนะนำเพิ่มเติมจากไพ่นางฟ้ากันนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง เป็นไพ่รูปผู้หญิงใส่หน้ากากแล้วก็มีน้ำตานะคะ ในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจต้อง เก็บซ่อนน้ำตาหรือว่าเก็บซ่อนความรู้สึกไว้นะคะ อยากจะบอกให้เขาหรือเธอคนนั้นให้ความชัดเจนกับคุณบ้างหรือว่า ทำทุกอย่างให้มันดีขึ้น แต่ว่าได้แต่รอรอด้วยน้ำตานะคะ แต่นับจากนี้ไปคุณจะได้ข่าวดี ได้ความหวังหรือว่า ได้สิ่งที่เขาหรือเธอคนนั้นทำให้ความสัมพันธ์มันชัดเจน และเขาหรือเธอคนนั้นนะคะ พร้อมที่จะให้ความ และพร้อมที่จะวางแผนอนาคตข้างหน้าร่วมกับคุณนะคะ อาจจะมีการวางแผนเรื่องการใช้ชีวิตคู่ชีวิตแต่งงานในอนาคตข้างหน้านะคะ เป็นข่าวดีที่คุณจะได้รับเร็วๆนี้นะคะสำหรับผู้ที่มีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนในอดีตที่ผ่านมานะคะ เต็มไปด้วยคราบน้ำตา หรือว่าเต็มไปด้วยสิ่งที่กระทบกระเทือนใจ หรือว่าเต็มไปด้วยการรอนะคะ แต่ณระยะเวลาเร็วๆนี้ คุณจะได้รับความชัดเจนมากขึ้น อาจจะมีการ ได้ติดต่อกันมากขึ้น หรือว่ามีการวางแผนอนาคตข้างหน้ามากยิ่งขึ้นค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ขอให้คุณโชคดีและมีความสุขค่ะ เรามาฟังข้อความที่เขาหรือเธอคนนั้นนะคะ ที่จะมอบให้คุณหรือว่าคุณอยากจะได้ยินนะคะ เรามาดูกันนะคะ ขอเวลาที่จะค้นหาคำตอบหรือปัญหานะคะ ในอดีตที่ผ่านมาเขาหรือเธอคนนั้นนะคะ ที่ยังไม่มีความพร้อม หรือว่าที่ยังไม่พร้อม หรือว่ายังไม่มีความชัดเจนนะคะ และเมื่อเขาหรือเธอคนนั้นได้พบ กับคำตอบ หรือว่าได้แก้ไขปัญหาแล้ว ก็ มีการติดต่อหรือว่าสื่อสารบอกให้คุณทราบว่าณเวลานี้เขาค้นหาตัวเองได้ และมีคำตอบให้คุณ เขาไม่เคยต้องการเสียคุณไปนะคะ อาจจะเป็นระยะเวลายาวนานที่คบกันมาแบบคลุมเครือแบบนี้ แต่ในใจของเขาหรือเธอคนนั้นไม่เคยต้องการเสียคุณไปเลยค่ะ และณต่อไปนี้ไม่ต้องการรออีกต่อไป ดังนั้นความรักความสัมพันธ์เริ่มมีความชัดเจนมากขึ้น การรอก็ไม่สำคัญอีกต่อไป เพราะว่าไม่ต้องการรออีกต่อไป และมีฝันที่สร้างอนาคตร่วมกับคุณนะคะ คุณจะมีโอกาสได้วางแผนอนาคตข้างหน้าร่วมกัน และสร้างฝันให้มันเป็นจริงนะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ ขอให้คุณโชคดีและมีความสุขนะคะ ขอให้คุณโชคดีและมีความสุขนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกด subscribe กดกระดิ่งติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่แอฟด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ